สวัสดีครับ วันนี้มาพบสาระดีๆกับช่องกีตาร์ไทม์กันแล้วนะครับ อ่า วันนี้ครับเราจะมาสอนการเกาขั้นพื้นฐานนะฮะ อ่า เรามาลองกันเลยนะครับ แบบแรกนะครับเป็นการเกาแบบครึ่งห้องนะครับ คือเบสสามหนึ่งสองนะครับ อ่า ลองดู เบสสามหนึ่งสอง อ่า ลองกันดูนะครับ เอาเราไปหากันดูนะครับ เบสสามหนึ่งสองนะครับ ต่อมานะครับคือแบบเต็มห้องนะฮะ คือเบสสามหนึ่งสามสองสามนะครับ อ่ะลองดูนะครับ โอเคครับ วันนี้สาระดีๆกับกีตาร์ไทม์ก็หมดลงแล้ว กีตาร์ไทม์ขอขอบคุณครับ